วงจรการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มแต่งตั้งบุคคลเข้าไปนั่งในบอร์ดกองสลาก ในฐานะผู้มีอำนาจจัดสรรโควต้า โดยมียี่ปั๊วรายใหญ่ของประเทศ3ราย จ่ายเงินให้กับนักการเมืองระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกำกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ปีละไม่ต่ำกว่า 2,500 ล้านบาท ไม่นับรวมเงินกินเปล่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้รับตามขนาดจังหวัด เดือนละ 3-5 แสนบาท การจ่ายเงินทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ได้โควต้าสลากหรือถือสลากในราคาต้นทุนให้ได้มากที่สุด โดยสลากกินแบ่งรัฐบาลต้นทุนจะอยู่ที่ใบละ 74 บาท 40 สตางค์ สลากการกุศลใบละ 72 บาท 80 สตางค์ ก่อนนำไปเย็บขายเป็นเลขชุดเลขสวย ส่งซาปัวและผู้ค้ารายย่อยที่ไม่ได้รับโควต้าอีกหลายทอด ซึ่งไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนว่าแม้เงินที่สะพัดในวงจรนี้มากน้อยแค่ไหน จึงเป็นเรื่องยากที่เราจะได้ซื้อสลากในราคาใบละ 80 บาท แต่นี่คือขุมทรัพย์ของนักการเมือง
บอร์ดของสำนักงานสลากเนี่ยโดยมากก็จะมีคนของมหาดไทยเนี่ยเข้ามานั่งเป็นบอร์ดนะฮะแล้วก็คอยดูแล จำนวนโควต้าที่พวกเขาเนี่ยจะได้ไปเพราะฉะนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัด ทั่วประเทศเนี่ย <coughs> เขาก็จะรู้ว่าเขาก็จะได้โควต้าอันนี้มาแล้วก็เป็นเหมือนกับเงินได้เปล่าเงินตามน้ำเนี่ยนะฮะที่ได้มาเนี่ยทุกเดือน
แม้การขอรับจัดสรรโควต้าและทำสัญญาผู้ค้าสลากจะเปลี่ยนไปทุกปี แต่โครงสร้างผู้ได้รับการจัดสรรมักไม่เปลี่ยนแปลง โดยมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นกลุ่มผู้ได้รับการจัดสรรมากที่สุด รองลงมาคือผู้พิการผู้ค้ารายย่อย ตลอดจนมูลนิธิองค์กรการกุศล ซึ่งคณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิตตั้งข้อสังเกตว่า กลุ่มผู้ค้ารายย่อยบางส่วนก็อาจเป็นนอมินีของยี่ปั๊วรายใหญ่ เช่นเดียวกับองค์กรการกุศลมูลนิธิสมาคมต่างๆที่ได้รับโควต้าก็อาจนำไปขายต่อให้ยี่ปั๊วรายใหญ่หรือขายต่อให้กับซาปัวเช่นเคย คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตจึงเสนอให้แก้ไขพรบสลากปี 2517 ซึ่งใช้มานานกว่า 40 ปี โดยแก้ไขวัตถุประสงค์การจำหน่ายสลาก จากเดิมคือการหารายได้รัฐ เป็นการแสวงหารายได้เพื่อผู้ขาดโอกาสในสังคม ก่อนปรับสัดส่วนโครงสร้างบอร์ดกองสลากให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกฎหมาย รวมทั้งตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้น โดยเชื่อว่าวิธีนี้จะช่วยสลายอิทธิพลของยี่ปั๊วและนักการเมือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่าการจัดโควต้า ให้แก่ คนที่สนใจที่จะทำหน้าที่การตลาดให้แก่สำนักงานสลากเนี่ยควรจะให้โอกาสแรกแก่คนพิการก่อนนะฮะแล้วก็คนที่มีรายได้น้อยคนจนเนี่ยนะครับ ถ้ามีหลักฐานเนี่ย ก็ให้โควต้าเขาก่อนก็มีคนหลายคนติงว่าเดี๋ยวยี่ปั๊วก็จะส่งคนมา เอาโควต้านี้ไปอีกนี่นะฮะผมคิดว่า ไม่ว่าเราจะพยายามอย่างไรเนี่ยก็จะมีมนุษย์ที่เฉลียวฉลาดนะฮะมาโกง ถ้าโกงอยู่ในระดับที่เราพอรับได้นะก็โกงไปเถอะนะแต่เราก็ต้องพยายามที่จะมีเจ้าหน้าที่ที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ให้เขาไปลงทะเบียน คนพิการนะครับ ว่าคุณต้องการเนี่ยกี่เล่มในสัปดาห์ที่จะถึงอะไรเงี้ยแล้วก็คนจนเนี่ยก็มาลงทะเบียนนะฮะก็ต้องแสดงเห็นว่าเป็นของคุณจริงๆนะฮะแล้วก็คุณก็เอาไป
คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตยังเสนอให้คสช.ผลักดันการออกหวยออนไลน์2ตัว3ตัวพร้อมออกมาตรการสนับสนุนสินเชื่อให้กับผู้พิการรายย่อยซึ่งไม่ผ่านสมาคมคนพิการเป็นผู้ได้รับตู้หวยออนไลน์เท่านั้น โดยสามารถทำควบคู่ไปกับการซื้อขายสลากแบบปกติ ทั้งหมดนี้จะช่วยแก้ปัญหาราคาสลากพร้อมกับช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในระยะยาว ขอเพียงแต่คสช.จะใจแข็งและมุ่งมั่นแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่การสร้างกระแส พันธิพา ภระวรเมธ ไทย PBS ราย